สวัสดีค่ะ ตามตอนคลิปที่แล้วนะทุกคน อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะนี่ก็จะเป็นสาวนนท์ดัมซิ่งขับนะ หกล้อนะเทรลเลอร์ เตรียมตั้งขบวนแล้วนะเสียนี้อันนี้ก็จะไปจอดเทียบหลังนะ ใส่ อ่า ดี ซี ร้อยห้า นะ X รถคูโบต้าอีกคันหนึ่งนะคะ ที่เสีย ฮะ ที่เสียนี้เป็นคนขับนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะคนที่ขับรถก็ไม่มีเสียนกนะเพราะว่ามันต้องเข้าเกียร์นะทุกคนเออ มันต้องเข้าเกียร์นะคะ ไม่ได้ขับนะคะ ผู้ใดขับรถ พญานกอีกแล้วครับรถ เสียนกนะคะเป็นคนขับ คูโบต้านะคูโบต้านะทุกคน เข้ามารถดำออกมา รถปิกอัพตาม สาวนนท์ไปขับดำแล้วนะ พ่อก็ขึ้นจับปิกอัพแล้ว คนที่ขับเป็นเสียนกนะ จอดได้ยังถอย ดูใส่เสื้อวันนี้ เฮ้ย <laughs> แต่รถคันไหนก็เสียวเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ตั้งขบวนแล้วนะ พ่อ มาแล้วละจ้ะ เบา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  อู้ สำหรับสาวนุ่นดำซิ่งของเราทดถอยหกล้อมาแล้วนะ นี่ ปีนี้ทำนาเต็มตัวนะ มีใบขับขี่แล้วนะคะ มีใบขับขี่แล้วนะ ตีโค้งมา โอ้ยกระเช้าไฟนี่อย่างสวยเลย ไอเนี่ยมันกระพริบหรือว่ามันจะไฟจะคาดตัว ฮะ สาวนุ่นดำซิ่ง ติงลิงติงลิงติงลิงติง อย่าลืมจอดซื้อพวงมาลัยกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาดูฝั่งเจ้าสมบุญ เพิ่นเฮ็ดหยังกัน อ๋อใส่โซ่นะ เพื่อความปลอดภัยนะทุกคน ก็ต้องล็อกไว้นะ นี่ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เห็นบ่ล่ะฮะ หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสอง เปิดแฟลชหนึ่งสอง ฮะ เน็ก พี่นกเรียก พี่เนกอะ มันลงมาเลยติ๊กต็อกซื่อๆนี่น่ะ โอ้ย ล้างกันบนรถเทรลเลอร์เลยนะฉีดเลยนะ ไปเล่นน้ำแต่เด็กแท้ ลมหนาวมาแล้วนะคะโอ้โห เย็นมากนะคะ ตอนนี้ก็รอล้าง ให้เสร็จก่อนนะคะถึงจะได้ออกเดินทางนะทุกคน ทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะรถพร้อมคนพร้อมนะ แล้วงานล่ะพร้อมหรือยังนะ พร้อมแล้วนะคะงานก็พร้อมแล้วนะทุกคน พร้อมออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ดับเครื่องสูบน้ำไปแล้วนะ ประจำการ ใครจะขึ้นรถคันไหนนะมีสี่คันนะ สิบ ล้อ หกล้อ สิบล้อหนึ่งคันหกล้อสองคันนะ ก็เป็นหกล้อยาวกับหกล้อหกล้อดำนะคะแล้วก็ เอ่อสี่ล้อนะคะ รถปิกอัพขนควายนะคะ แล้วก็สองล้อนะ แต่สองล้ออยู่บนรถนะ ไปถึงนู่นนะคะ ค่อยเอ่อ ลงนะคะ โอ้อย่างหนาวเลยตอนเนี้ย ลมแบบเย็นเลย ข้างนอกหนาวมากทุกคน รถพ่อมาแล้วนู่นฝั่งโน้นนะ <laughs> มันสิไปน้ำมูข่อยแหม <laughs> ข่อยไปอุบลได <laughs> ไปแล้วจ้า ตอนนี้ก็จะตีสี่แล้วนะคะ ไปมันมันเด้อ ไปไปมันมัน มาแล้วนะคะ <laughs> ผมมีแต่ร่มน้ำเขาแล้วกันรถคันนี้ <laughs> ไปแล้วยี่สิบห้าโบก็ไป คือเปิดไฟทั้งใน ไปแล้วนะ <laughs> พี่ชายกับน้องสาวก็นั่งด้วยกันนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยรถปิกอัพ นะ นิสสันนาวาร่าพ่อขับนะนี่คนเดียวนะ ไป มันมันคำพูดคำพูด หาเงินได้หลายๆ ไปแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะช้าหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเป็นหลุม นะคะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พอกันไหมคลิปหน้านะคะทุกคน สำบายดี สวัสดีค่ะ